ข่าวดี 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 ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร อำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ สองโมงเช้าไปฮอด ห้าโมงแลง อยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืม อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้อง เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ จากนั้นในทุกวันพฤหัสบดีและทุกวันศุกร์ก็จะมีท่านรองผู้ว่าทั้งสี่ท่านและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในจังหวัดได้มาสลับสับเปลี่ยนการจัดรายการเพื่อเพิ่มสีสันและความหลากหลายของเนื้อหารายการนะครับ พยากรณ์อากาศ สภาพอากาศทั่วไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบริเวณความกดอากาศสูงมีหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า พยากรณ์อากาศ อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้า ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ก็ขอให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า ยี่สิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานที่กำหนด อยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีจุดความร้อนหรือฮอตสปอตนะครับ ในวันที่ สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา ตามรายงานของจิสด้า อุบลราชธานีเราพบจุดความร้อน สิบสี่ จุดในพื้นที่ หก อำเภอ ได้แก่อำเภอโขงเจียม สอง จุด เขื่องใน ห้า จุด น้ำยืน หนึ่ง จุด ศรีเมืองใหม่ หนึ่ง จุด สิริน อำเภอสิรินธร หนึ่ง สี่ จุด และอำเภอเหล่าเสือโก้ก หนึ่ง จุด โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาด ฉบับที่สอง ให้ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอเป็นพื้นที่ห้ามเผาเด็ดขาดในทุกกรณี ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งศูนย์ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอัคคีภัย และศูนย์ให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกตำบล โดยขอความร่วมมือพี่น้องชาวอุบลราชธานีงดการเผา ลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษทั้งภาคการเกษตร ก่อสร้าง ครัวเรือน การใช้รถยนต์ พร้อมระมัดระวัง ปัจจัยเสี่ยงในการก่อเกิดอัคคีภัยทั้งในบ้านเรือน การเกษตร ที่สาธารณะ หากพบเหตุให้รีบแจ้งผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือสายด่วน หนึ่งเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับอุบัติเหตุทางถนนครับ วันที่ สิบสาม มีนาคม ผู้บาดเจ็บ หกสิบห้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ได้ช่วยกันดูแลนะครับ ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ต่อพรบประกันภัยรถของท่านอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆ จะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุม ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัด กระผมได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานบริหารจัดการน้ำเขื่อนปากมูล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานชลประทานจังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ท่านปลัดจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ในการประชุมคณะทำงานครั้งนี้กระผมได้เสนอให้ที่ประชุมได้พิจารณาในเรื่องของการลดระดับน้ำท้ายแก่งสะพือ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ที่ประชุมก็ได้มีมตินะครับว่า จะได้ลด การระดับน้ำในท้ายแก่งสะพือนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ หนึ่งร้อยหก เมตรรทกในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลดระดับน้ำลงไม่เกินวันละ ยี่สิบ เซนติเมตรต่อวัน และให้กองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร ได้มีหนังสือแจ้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประชาสัมพันธ์ป้องกันความเสียหายและผลกระทบในทุกๆด้าน พร้อมทั้งให้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายหรือเกิดผลกระทบต่อภาคส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเรื่องเหตุการณ์ที่เร่งด่วนนะครับ หรือเกิดความเสียหายผลกระทบ ก็ให้พิจารณานะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาในตามสถานการณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ประชุมคณะทำงานได้เห็นชอบตามข้อเสนอดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว บริเวณแก่งสะพือ นะครับในช่วงสงกรานต์ของจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับในวันเดียวกันนะครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมชลธี โรงแรมโรงแรมกิจตรงวิวรีสอร์ทตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีกระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมวิทยากรผู้ปฏิบัติงานโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติหรือครูขอโดยมีท่านพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดผู้แทนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัด และผู้แทนหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติรวมถึงท่านพันตำรวจเอกประสาทแก้วมหาสุริวงศ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเป็นผู้กล่าวรายงานครับ ทั้งนี้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำโครงการตามนโยบายรัฐบาลและเจตนารมณ์ของประมวลกฎหมายยาเสพติด ที่เปลี่ยนกรอบแนวความคิดหลักจากสงครามยาเสพติดเป็นการมุ่งเน้นแก้ปัญหายาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยใช้วิธีการทางสาธารณสุขแทนการใช้กระบวนการยุติธรรมทางอาญายึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วยที่ควรได้รับการช่วยเหลือให้เข้ารับการบำบัดรักษาตลอดจนมีการติดตามช่วยเหลือให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนมุ่งเน้นให้ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนเกิดความรู้ความเข้าใจในกระบวนการดำเนินงานในพื้นที่ สามารถนำความรู้และกระบวนการทำงานในชุมชนไปปฏิบัติงานในพื้นที่ได้อย่างครบกระบวนการถูกต้องมีประสิทธิภาพให้แก่ชุดปฏิบัติการที่ร่วมดำเนินงานเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนให้ตระหนักในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ต่อไปนะครับ ในการจัดฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าอบรมจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง คนประกอบด้วยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนจากสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีผู้แทนจากฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้นำชุมชนโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรต้นแบบชุมชนยั่งยืนครูกอที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำงาน จาก ตำรวจภูธรภาคสามมาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ครับ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมเช่นเดียวกันครับที่ อาคารเรียนและปฏิบัติการและสนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกระผมก็ได้ เป็นประธานในกิจกรรม สโมสรคนสื่อผู้ว่าพบสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้มีการ ดำเนินการในการกิจกรรมผู้ว่าพบสื่อมวลชนนะครับโดยมีสื่อมวลชน จำนวนมากนะครับจากสื่อต่างๆนะครับมาร่วมจำนวนหลายสิบคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ มีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ท่านผู้แทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่าน ผู้อำนวยการสำนักงานกกตจังหวัดนะครับก็ได้มาพูดประชาสัมพันธ์นะครับในงานต่างๆนะครับได้แก่เรื่องของ กระผมก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องวาระจังหวัดสองร้อยสามสิบเอ็ดปีอุบลราชธานีรุ่งเรืองเมืองธรรมนะครับ แล้วก็ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีก็จะพูดเรื่องอุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบกอุบลราชธานีครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้พูดเรื่องกิจกรรมรณรงค์ด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการรณรงค์เรื่องของผู้สูงอายุที่เป็นของขวัญปีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพูดถึงกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับซึ่งมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ซักถามนะครับ ก็เป็นการมีส่วนร่วมนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันหลังจากนั้นครับก็มีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทีมฟุต วี ไอ พี อุบลนะครับแล้วก็ทีมสื่อมวลชนอุบลแล้วก็มีทางทีมของสาธารณสุขจังหวัดนะครับสาธารณสุขอำเภอนะครับ แล้วก็ทีมรพสตต่างๆนะครับด้วยที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นะครับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ทำให้การทำงานต่อไปก็จะมีความราบรื่นมีเครือข่ายซึ่งกันและกันนะครับมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการหน่วยงานต่างๆผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบกอุบลราชธานี คำว่าอุทยานธรณีก็คือพื้นที่รวมแหล่งธรณีวิทยาและสภาพภูมิประเทศ ที่มีความสำคัญทางธรณีวิทยาพื้นที่เหล่านี้ได้รับการบริหารจัดการแบบองค์รวมประกอบด้วยการคุ้มครองหรือการอนุรักษ์การให้การศึกษาและการพัฒนาที่ยั่งยืน อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบกอุบลราชธานี เป็นพื้นที่เก็บหลักฐานสายน้ำบรรพกาลในอดีตซึ่งเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปี ก่อน ในขณะนั้นพื้นที่แถบนี้มีสายน้ำขนาดน้อยใหญ่หลายสายไหลตวัดไปมาล้อมรอบด้วยราบที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงอันกว้างใหญ่ และแอ่งทะเลสาบน้ำจืดเล็กๆสภาพภูมิอากาศเป็นแบบกึ่งแห้งแล้งสลับกับกึ่งร้อนชื้น บางช่วงเวลาทำให้มีพืชพันธุ์และสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดอาศัยอยู่ในพื้นที่เช่นไดโนเสาร์เต่าปลาจระเข้เป็นต้น แม่น้ำมีการพัดพาเอาตะกอนเข้ามาทับถมเป็นชั้นๆ ตลอดเรื่อยมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายล้านปี รวมความหนาของตะกอนมากกว่า สามพัน เมตร ซึ่งในแต่ละชั้นอุดมไปด้วยร่องรอยหลักฐานทางธรณีวิทยาที่บันทึกลงไปในชั้นหินของแต่ละช่วงอายุ เช่น ทิศทางกระแสน้ำโบราณ แนวร่องน้ำสันดอนทรายโบราณ และซากพืช ซากสัตว์ร่วมสมัย กาลเวลาผ่านไปหลายล้านปี แรงบีบอัดและกดทับจากการทับถมทำให้ตะกอนแข็งตัวกลายเป็นหิน หลังจากนั้นประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน เปลือกโลกเป็นการเคลื่อนตัวทำให้แผ่นดินบริเวณอุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก และพื้นที่โดยรอบยกตัวขึ้นไปกลายเป็นที่ราบสูง แผ่นดินแผ่นหินที่ยกตัวขึ้นมาเกิดรอยแตกรอยแยกถูกน้ำฝน ลมและแสงแดดแผดเผา รวมถึงสายน้ำในปัจจุบันกัดกร่อนจนทำให้สภาพภูมิประเทศมีรูปร่างอันแสนมหัศจรรย์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาสูง เสาเฉลียงยักษ์ น้ำตกเพิงผาแก่งหิน จนกระทั่งมนุษย์ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้และได้ทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร์ และส่งต่อวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของคนรุ่นหลังสืบมา ข้อมูลจากกรมทรัพยากรธรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ในส่วนของขอบเขตและความโดดเด่นอุทยานธรณี ผาชัน สามพัน โบก อุบลราชธานี ได้รับการรับรองเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครอบคลุมพื้นที่ปกครอง สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอโพไซ อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโขงเจียม และอำเภอสิรินธร ครอบคลุมพื้นที่ที่มีความต่อเนื่อง มีลักษณะโดดเด่นทางธรณีวิทยาเป็น สาม แบบ คือ หนึ่ง ดินแดนแห่งไดโนเสาร์ยุคสุดท้าย เขตพื้นที่ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ สอง แหล่งธรรมชาติแปลกตาครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติผาแต้ม บางส่วนของอำเภอโพไซในเขตตำบลสองคอน ตำบลเหล่างาม และตำบลสำโรง บางส่วนของอำเภอศรีเมืองใหม่ในเขตตำบลหนามแท่ง ขออภัยครับ ในเขตตำบลหนามแก่ง และบางส่วนของอำเภอของอำเภอโขงเจียม ในเขตตำบลห้วยไผ่ และตำบลนาโพกลาง สาม เขตแม่น้ำสองสี ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม และเขตตำบลคำเขื่อนแก้ว สี่ เขตตำบล เขตภูเขาเควสตาสิรินธร และดินแดนแห่งแสง แหล่งธรณีวิทยาที่มีคุณค่าทางวิชาการระดับนานาชาติ เก้า แหล่งประกอบด้วย สามพัน โบก สามหมื่นรู เสาเฉลียง ยักษ์ ลานหินสีผาแต้ม ถ้ำปาฏิหาริย์ ถ้ำมืด แหล่งไดโนเสาร์ โคกผาส้วม น้ำตกผาหลวง ในการขับเคลื่อน การดำเนินงานอุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก อุบลราชธานีตามกรอบอำนาจหน้าที่โดยร่วมบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนเพื่อให้อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก มีการดำเนินงานที่มีความสมบูรณ์ต่อเนื่องเกิดประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ สร้างรายได้ให้ชุมชนส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สร้างความตระหนักให้รู้ให้แก่เยาวชน นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ ให้มีจิตสำนึกรักบ้านเกิดผ่านการอนุรักษ์ แหล่งธรณีวิทยา แหล่งธรรมชาติวิทยาโดยการส่งเสริมให้เป็นยุวมุกมัคคุเทศก์ให้คำแนะนำให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ในเขตอุทยานธรณี การเตรียมความพร้อมในการรองรับการประเมินซ้ำการเป็นอุทยานธรณีประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และการขับเคลื่อนการดำเนินงานอุทยานธรณีเพื่อยกระดับการเป็นอุทยานธรณีระดับโลกที่รับรองโดยยูเนสโกครับ ก็เรียนประชาสัมพันธ์ครับ ก็เรียนพี่น้องชาวอุบลราชธานีได้มีความภาคภูมิใจในมรดกเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ อุทยานธรณีผาชัน สามพัน โบก แล้วก็เชิญไปท่องเที่ยวนะครับ ในบริเวณที่ เกี่ยวเนื่องในพื้นที่สี่อำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามพันโบก ผาแต้ม ลานหินสี สามหมื่นรู ถ้ำปาฏิหาริย์ ถ้ำมืด เสาเฉลียงยักษ์ น้ำตกผาหลวง และแหล่งไดโนเสาร์โคกผาสวมครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ขอประชาสัมพันธ์มหกรรมการท่องเที่ยวดูดาวสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของประเทศไทย ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือเรียกย่อว่าสดร ร่วมกับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ขอเชิญร่วมมหกรรมท่องเที่ยวดูดาวครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Dark Sky Star Party ประเดิมครั้งแรกณอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม สัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ายามค่ำคืน ในเขตอุทยานท้องฟ้ามืด ที่มีทัศนวิสัยท้องฟ้าดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทย พบกับการรวมตัวของคาราวานกล้องโทรทัศน์จากนักดาราศาสตร์สมัครเล่น และเครือข่ายดาราศาสตร์ทั่วไทย พร้อมหลากหลายกิจกรรมทางดาราศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และชมธรรมชาติยามค่ำคืนในวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ดำเนินโครงการเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทย หรือ Amazing Dark Sky in Thailand ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้สังคมตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากมลภาวะทางแสง และร่วมกันอนุรักษ์ท้องฟ้ายามค่ำคืน สนับสนุนให้ประชาชนใช้แสงสว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งผลกระทบน้อยที่สุด เพื่อคืนธรรมชาติให้กับสิ่งมีชีวิต เอื้อประโยชน์ต่อสุขภาพของเรา และลดการสิ้นเปลืองพลังงานที่ไม่จำเป็น ผ่านการจัดตั้งเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด ในปัจจุบันมีพื้นที่ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณา ขึ้นทะเบียนเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทย รวมทั้งสิ้น สิบสอง แห่งทั่วประเทศ สำหรับกิจกรรม Dark Sky Star Party เป็นกิจกรรมดูดาวที่ประเทศต่างๆทั่วโลกจัดขึ้นเป็นประจำ ภายในเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดของประเทศตนเอง ทางสดร.จึงได้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติผาแต้มและททท.จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเป็นครั้งแรก ในประเทศไทยนะครับ ณ อุทยานแห่งชาติผาแต้ม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสอง พื้นที่ท่องเที่ยวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานท้องฟ้ามืดในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยอุทยานแห่งชาติผาแต้มตั้งอยู่เขตตะวันทิศตะวันออกของประเทศไทย บริเวณลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออก ซึ่งเป็นเส้นสมมติกำหนดเวลามาตรฐานของประเทศไทย ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ เก้าสิบห้า กิโลเมตร การคมนาคมเป็นทางลาดยางสามารถเข้าถึงได้สะดวก มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ได้แก่ภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ผาแต้ม เสาเฉลียงผาแต้ม จุดชมวิวแม่น้ำโขง มีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว มีพื้นที่ลานหินโล่งกว้างและพื้นที่สูงต่ำสลับกันทั่วบริเวณ มีทัศนียภาพที่สวยงามป่าไม้เป็นป่าเต็งรัง ต้นไม้เตี้ยแคระแกรน ทำให้มองเห็นท้องฟ้าได้ครบรอบด้าน อีกทั้งยังห่างไกลจากแหล่งชุมชนไม่มีแสงสว่างรบกวน จึงเหมาะสำหรับการสังเกตการณ์และจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์อย่างยิ่งครับ ทั้งนี้ภายใต้งาน Dark Sky Star Party ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้ ท่านจะได้พบกับกิจกรรมต่างๆมากมายครับ ได้แก่ คาราวานกล้องโทรทัศน์ สัมผัสประสบการณ์ดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์นานาชนิดของนักดาราศาสตร์สมัครเล่นและเครือข่ายดาราศาสตร์ เรียนรู้การดูดาวเบื้องต้นผ่านนิทานเรื่องเล่า และเทคนิคการดูดาวด้วยตาเปล่า ถ่ายภาพดาราศาสตร์ เก็บภาพความงามสุดตระการตาของวัตถุท้องฟ้าในเขตพื้นที่อนุรักษ์ท้องฟ้ามืด ระบายสีสร้างสรรค์กับ Light Painting สร้างสรรค์ภาพเขียนแสงไฟยามค่ำคืนพร้อมรับภาพกลับบ้านเป็นที่ระลึก Night Nature Walk สำรวจภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์และความงามของธรรมชาติยามค่ำคืน Glow in the Dark Wisdom Forest ถ่ายรูปกับดวงดาวและป่าเรืองแสงตลอดทั้งคืน Herb Tea of the Universe ดื่มด่ำน้ำสมุนไพรในจักรวาลชา แคมปิ้งชมดาว กางเต็นท์นอนชมดาวสุดโรแมนติกที่ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองครับ โดยท่านสามารถสอบถามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หก แปด ถึง เก้า ต่อ สามศูนย์ห้า หรือ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สาม สี่ ครับ รายการวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พบกันอีกครั้ง ในรายการในวันจันทร์ นะครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ข่าวดี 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 ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร อำเภอกุดข้าวปุ้น เขมราฐ ดอนมดแดง ตะการพืชผล นาเยีย น้ำขุ่น โพไซ วารินชำราบ สิรินธร เล่าเสือโคก และก็อำเภอเมืองอุบลราชธานี ออกมาเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ประเภทผู้แทนเกษตรกรประจำจังหวัด อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ สองโมงเช้าไปฮอด ห้าโมงแลง อยู่หน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรใกล้บ้าน อย่าลืม อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันเด้อ เด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ